สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชมโดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มต้นกันที่การทำงานของนายกอิงกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมคะโดยเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรค่ะนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ Thailand Economic Big Move นะคะในงานสัมมนา ASEAN Economic Outlook สองพันยี่สิบห้า The Rise of ASEAN A Renewing Opportunity นะคะโดยมีนายพรหมินทร์เลิศสุริเดชค่ะเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็นายฉายบุญนาคค่ะประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Nation Group นะคะหน่วยงานภาคเอกชนสื่อมวลชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมด้วยนะคะนายกรัฐมนตรีกล่าวปาฐกถาว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยได้เข้าร่วมการประชุม เอ ซี ดี นะคะที่ประเทศกาตาร์ค่ะเป็นเวทีสำคัญครั้งแรกเลยในฐานะนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้พูดกับประเทศตะวันออกกลางค่ะมีความร่วมมือหลายๆอย่างเกิดขึ้นโดยเฉพาะในปีหน้านะคะซึ่งคาดว่าน่าจะมีโอกาสดีๆที่ส่งผลมาถึงภูมิภาคอาเซียนของเราด้วยเช่นกันนะคะโดยปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ ห้าสิบเจ็ดนะคะของอาเซียนค่ะทั้งเป้าหมายและแนวทางเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพเศรษฐกิจสังคมแล้วก็เทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลานะคะโดยช่วงก่อตั้งราวๆทศวรรษที่หนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ยปัญหาความขัดแย้งและสงครามก็ยังคงเป็นปัญหาหลักในภูมิภาคของเรานะคะโดยอาเซียนมีบทบาทสำคัญค่ะในการส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกมีความมั่นคงค่ะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามการค้านะคะจนสามารถที่จะสร้างเศรษฐกิจที่เป็นรากฐานมาจนถึงปัจจุบันค่ะและในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะอาเซียนที่นำโดยประเทศไทยนะคะก็ได้พัฒนาตัวเองนะคะเป็นเขตการค้าเสรีอย่างเต็มรูปแบบนะคะแล้วก็ขยายความร่วมมือในด้านการค้าและการลงทุนกับกลุ่มเศรษฐกิจอื่นๆอย่างเอเปกก็เกิดขึ้นในยุคนั้นมาจนถึงวันนี้นะคะสิ่งที่นายกเองต้องการผลักดันให้เกิดขึ้นนะคะซึ่งจะส่งผลต่อทศวรรษต่อๆไปของอาเซียนก็มีทั้งหมด สี่ ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นที่หนึ่งก็คือ จี ดี พี ของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศในวันนี้เนี่ยมีมูลค่ารวมกันสูงถึง สามจุดหก ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือว่า หนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านล้านบาทค่ะแล้วก็มีแนวโน้มจะขยายตัวอีก สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะอย่างต่อเนื่องในอนาคตนับเป็นตลาดอันดับ ห้า ของโลกเลยทีเดียวนะคะอาเซียนจำเป็นที่จะต้องปลดล็อกศักยภาพทางเศรษฐกิจค่ะเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสทางการค้าโดยสมาชิกจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในด้านของเศรษฐกิจนะคะประเด็นที่สองก็คืออาเซียนเป็นภูมิภาคที่มีความสงบค่ะไม่มีความขัดแย้งระหว่างประเทศ เป็นจุดเด่นสำคัญเลยที่เหมาะกับการลงทุนค่ะ จุดยืนของประเทศไทยในฐานะของสมาชิกอาเซียน รัฐบาลเนี่ยตั้งใจที่จะส่งเสริมการลงทุนนะคะ support ซึ่งกันและกันค่ะ โดยยึดหลักของ International Law ค่ะ แล้วก็ยินดีที่จะเป็นตัวกลางเชื่อมต่อให้ทุกๆคนเนี่ยมาพูดคุยกันนะคะ นายกย้ำว่าอาเซียนจะต้องมีบทบาทสำคัญค่ะในการนำความสงบสุขกลับมาในประเทศเมียนมาโดยเร็วที่สุดนะคะ เราก็จะเน้นการทำงานร่วมกับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียนะคะท่านอันวาอิบราฮิมค่ะ ซึ่งก็จะดำรงตำแหน่งประธานของอาเซียนในปีหน้านะคะ รวมไปถึงกลไกทางการทูตค่ะ เพื่อแก้ปัญหานี้ให้คลี่คลายโดยเร็วที่สุดนะคะ โดยประเด็นที่สามนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการขนส่งค่ะ เชื่อมโยงคมนาคมประเทศต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนะคะ คุณผู้ชมก็จะเป็นหัวใจสำคัญเลยในการที่จะยกระดับศักยภาพของอาเซียนนะคะ ในอนาคตนะคะ อาเซียนจะต้องเชื่อมต่อระบบการขนส่งระหว่างประเทศนะคะ ที่ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินเอเชียเนี่ยให้เชื่อมต่อนะคะ ทั้งระบบนะคะ โดยเชื่อมโยงกันทำให้สินค้าเนี่ยจะส่งขนส่งแล้วก็มีการติดต่อที่สะดวกรวดเร็วขึ้นนะคะ ต้องพัฒนาเรื่องของโครงสร้างคมนาคมนะคะ คุณผู้ชมร่วมกับทั้งทางบกทางน้ำแล้วก็ทางอากาศนะคะ ทั้งหมดนี้รัฐบาลเนี่ยก็กำลังที่จะดำเนินการอยู่นะคะ ก็ทั้งมีทั้งรถไฟทางคู่ค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ศูนย์กลางการบินของภูมิภาคนะคะ แล้วก็แลนด์บริดจ์ค่ะคุณผู้ชมศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำนะคะ ที่เชื่อมโยงอ่าวไทยแล้วก็อันดามันนะคะ รวมไปถึงภาพของท่าเรือขนาดใหญ่ค่ะ ที่เชื่อมสองมหาสมุทรนะคะคุณผู้ชม แล้วก็คือทั้งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันเข้าด้วยกันเลยนะคะ เพื่อที่จะลดค่าใช้จ่ายนะคะ ต้นทุนการผลิตให้กับกลุ่มทุนนะคะ แล้วก็เป็นศูนย์กลางการขนส่งอีกแห่งหนึ่งของโลกค่ะ แล้วก็การส่งออกอาหารแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตรไปทั่วโลกอีกด้วยนะคะ ประเด็นที่สี่นะคะ อาเซียนต้องร่วมกันหาทางออกในเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ คุณผู้ชมในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่ะ แล้วก็ลดภาวะโลกเดือดให้ได้ค่ะ เพราะว่าภัยธรรมชาติคุณผู้ชมทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นในทุกๆปีเลยนะคะ จะเห็นได้จากปัญหาน้ำท่วมนะคะที่เกิดขึ้นในภาคเหนือของประเทศไทยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกโจทย์หนึ่งโจทย์สำคัญเลยของรัฐบาลที่จะเตรียมพร้อมกับประชาชนนะคะ คุณผู้ชมเพื่อที่จะรับมือกับภาวะโลกเดือดนะคะ แล้วก็เรื่องของการเยียวยาสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งก็ต้องอาศัยระยะเวลาอีกหลายปีในการวางแผนนะคะ อีกทั้งการเร่งรัดนโยบายให้ได้ผลในเชิงปฏิบัติมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ ทั้งในเรื่องของ คาร์บอนเครดิตค่ะ โดยตั้งเป้าว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางนะคะทางคาร์บอนภายในปี สองพันห้าสิบ นะคะ แล้วก็มีการสนับสนุนพลังงานทางเลือกอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็มีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับโซลาร์เซลล์อย่างเป็นรูปธรรมนะคะ โดยรัฐบาลเนี่ยก็จะเร่งดำเนินการนโยบายอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะ นายกรัฐมนตรีก็ระบุว่าทั้งหมดนี้เนี่ยจะนำไปหารือกับประเทศสมาชิกอาเซียนแน่นอนว่าก็จะพูดถึงในภาพรวมนะคะ เพื่อที่จะหา Common Strategy ร่วมกันค่ะ แล้วก็จะมีการประชุมแยกด้วยนะคะ เพื่อร่วมมือในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับ Master Plan ของอาเซียน Connectivity สองพันยี่สิบห้า นะคะ ที่มี สาม แกนวิธีคิดหลักก็คือ หนึ่ง ค่ะ การเชื่อมโยงทางกายภาพนะคะ เน้นการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการขนส่งนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็ สอง การเชื่อมโยงด้านกฎระเบียบค่ะ มุ่งหวังที่จะปรับนโยบายนะคะ กฎระเบียบและมาตรฐานให้สอดคล้องกันในประเทศสมาชิกนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมการค้าแล้วก็การลงทุนค่ะ แล้วก็สามนะคะ ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างประชาชน อาทิการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม การศึกษาการท่องเที่ยว แล้วก็การเคลื่อนย้ายแรงงานนะคะ คุณผู้ชมให้มีความสะดวกเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อที่จะสร้างอนาคตอาเซียน ร่วมกับประเทศสมาชิกอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
มาเล่บอลคิงคัพบ้านฉันมาแต่บ้านฉันจัดบอลคิงคัพครั้งที่ห้าสิบมาเล่ตา
วันที่ สิบเอ็ด สิบสี่ ตุลาคมนี้มาแลกกันนะ
เทสนามติณสูลานนท์มาแลกกันลุยๆเนาะ
มาแลบอลบ้านเราและมากินของอร่อยๆที่บ้านเรา
Tengok bola sudah, Vector mai ale ale goro wis nak batu. Vector semua bakat mari wis semangat tim sia kita we adik orang pening dalam trip ni.
Assalamualaikum.
I am confident that the people of Songkhla warmly welcome everyone.
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการ เอ็น บี ที South รวมใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยยังเป็นในช่วงของเทศกาลกินเจค่ะคุณผู้ชมแน่นอนนะคะว่าอาหารหลักที่คนไทยเรานะคะนิยมรับประทานกันในช่วงนี้เนี่ยก็มักจะเป็นปอเปี๊ยะแล้วก็เต้าหู้เป็นส่วนมากนะคะวันนี้เราก็จะมาเปิดประโยชน์นะคะของอาหารทั้งสองอย่างด้วยกันค่ะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยเราจะเริ่มกันที่ปอเปี๊ยะกันก่อนนะคะ ปอเปี๊ยะถือเป็นอาหารเอเชียที่ดีที่สุดชนิดหนึ่งของโลกนะคะ ของทอดรูปทรงกระบอกสีทองนี้นะคะ ก็จะมีผักแล้วก็วุ้นเส้นนะคะ อยู่ข้างในนะคะ ห่อด้วยแผ่นแป้งบางๆค่ะ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มที่แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะคะ เนื่องจากว่าปอเปี๊ยะทอดเนี่ยมีขายในหลายประเทศนะคะ เราก็จะสามารถพบปอเปี๊ยะทอดได้ตามร้านอาหารเอเชียส่วนใหญ่นะคะ เชื่อกันว่าต้นกำเนิดของปอเปี๊ยะนะคะมาจากประเทศจีนค่ะ โดยชาวจีนเนี่ยเป็นผู้คิดค้นปอเปี๊ยะสด ปอเปี๊ยะสดก็จะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากๆเลยในประเทศจีนนะคะ ก็คือย้อนกลับไปถึงราชวงศ์จิ้นตะวันออกนู่นเลยนะคะ ตั้งแต่คศสองหกห้าจนถึงคศสี่สองศูนย์นะคะ ปอเปี๊ยะสดก็จะมีลักษณะแตกต่างออกไปค่ะ เหมือนแพนเค้กบางๆนะคะ ผู้คนก็มักจะทำอาหารจานนี้เพื่อที่จะระลึกถึงวันแรกของฤดูใบไม้ผลินะคะ ซึ่งในสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ย ก็จะมีการพัฒนานะคะในเรื่องของทักษะการทำอาหารนะคะ แล้วก็มีการยกระดับขึ้นไปอีกนะคะ พ่อครัวในสมัยนั้นก็จะทำแพนเค้กแบบดั้งเดิมจนกลายมาเป็นปอเปี๊ยะสดในปัจจุบันนะคะ แล้วก็รูปร่างของปอเปี๊ยะก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งค่ะ มีความเป็นมงคลนะคะ เป็นตัวแทนของทองคำแท่งค่ะ ปอเปี๊ยะถือว่าเป็นเมนูที่ต้องมีเลยในช่วงเทศกาลตรุษจีนของประเทศจีนนะคะ เพราะว่าเชื่อกันว่าจะนำพาความร่ำรวยแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองนะ ส่วนสำหรับส่วนผสมของปอเปี๊ยะในแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันไปค่ะ ปอเปี๊ยะจีนดั้งเดิมจะมีผักนะคะ ในทางตรงกันข้ามเนี่ย ปอเปี๊ยะในอินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์ก็จะเป็นเนื้อสัตว์ชนิดอื่นๆนะคะ ห่อด้วยซอสสับปะรดค่ะ ส่วนของไทยก็จะมีทั้งแบบทอดและไม่ได้ทอดนะคะ ก็จะเป็นไส้ผักไส้วุ้นเส้นนะคะ แล้วก็ห่อด้วยแป้งบางๆทานกับน้ำจิ้มถั่วนะคะ ทีนี้เนื่องจากว่าปอเปี๊ยะเนี่ยคุณผู้ชมจะเป็นอาหารที่หลายๆคนมักจะทานในช่วงทานเจนะคะ แล้วเราทานแค่ไหนล่ะถึงจะดีนะ ก็ต้องบอกว่าอาหารจานนี้เนี่ยอุดมไปด้วยพลังงานนะคะคุณผู้ชมโดยเฉลี่ยปอเปี๊ยะทุกๆหนึ่งร้อยกรัมก็จะมี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แคลอรี่ค่ะ แล้วหลังจากทอดนะคะจำนวนแคลอรี่จะเพิ่มขึ้นนะคะ เป็นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กรัม เราไม่ควรที่จะรับประทานปอเปี๊ยะอย่างต่อเนื่องนะคะ เนื่องจากว่ามีพลังงานมากค่ะ และหลังจากที่ผ่านกระบวนการทอดอย่างละเอียดแล้วสารอาหารจำนวนมากก็จะสูญเสียไปนะคะทำให้น้ำหนักเกินได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีความผิดปกติเรื่องของไขมันในเลือดแล้วก็เบาหวานเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่ควรที่จะทานเยอะนะคะ ควรที่จะทานแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อมื้อขึ้นอยู่กับขนาดของปอเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ไม่ควรที่จะรับประทานทุกมื้อด้วยนะคะ เมื่อรับประทานปอเปี๊ยะก็ควรที่จะทานคู่กับผักค่ะ เพื่อที่จะป้องกันความเบื่อนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลในเรื่องของโภชนาการนะคะ ก็จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารเนี่ยดีขึ้นด้วยนะคะ ต่อมานะคะผัดจากปอเปี๊ยะเนี่ยคุณผู้ชมก็จะเป็นเต้าหู้ค่ะคุณผู้ชมเต้าหู้นะคะ ก็จะเป็นอาหารโปรตีนสูงนะคะที่ อุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะต่อสุขภาพนะส่วนมากเราก็จะรับประทานเต้าหู้แทนเนื้อสัตว์นะคะเต้าหู้เกิดจากถั่วเหลืองนะคะมาบดละเอียดรวมกับน้ำแล้วก็นำน้ำเต้าหู้เนี่ยไปอัดในพิมพ์ค่ะเพื่อที่จะรีดเอาน้ำส่วนเกินออกจนเหลือแต่เนื้อเต้าหู้นะคะเป็นเมนูที่นิยมมากในกลุ่มคนรักสุขภาพค่ะคุณผู้ชมแล้วก็คนที่รับประทานมังสวิรัติแล้วก็เจนะประโยชน์ของเต้าหู้ก็จะมีเก้าข้อด้วยกันค่ะคุณผู้ชมอย่างแรกเลยก็คืออุดมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์นะคะเต้าหู้เนี่ยมีโปรตีนสูงประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นทั้งเก้าชนิดที่ร่างกายเนี่ยต้องการอย่างครบถ้วนเลยทีเดียวนะคะก็จะมีแร่ธาตุต่างๆมากมายให้พลังงานนะคะไขมันคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีโซเดียมต่ำด้วยนะคะสองป้องกันโรคเบาหวานค่ะผลการวิจัยพบว่าผู้ที่รับประทานเต้าหู้เป็นประจำนะคะก็จะช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานชนิดที่สองได้นะคะอย่างไรก็ตามค่ะงานวิจัยบางส่วนก็ไม่พบความเกี่ยวข้องโดยตรงระหว่างการรับประทานเต้าหู้นะคะและก็การป้องกันโรคเบาหวานจึงควรที่จะรอผลการศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตก่อนนั่นเองนะคะสามค่ะลดคอเลสเตอรอลค่ะการรับประทานอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองที่ให้โปรตีนเนี่ยอาจจะช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีหรือว่า แอล ดี แอล ได้ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะสี่ค่ะมีป้องกันโรคหัวใจค่ะคุณผู้ชมคอเลสเตอรอลสูงเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจนะคะในเมื่อเต้าหู้เนี่ยมีคุณสมบัติในการลดคอเลสเตอรอลก็อาจจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจได้นั่นเองค่ะห้าค่ะบรรเทาอาการหมดประจำเดือนค่ะคุณผู้ชมหญิงวัยทองหรือผู้ที่เข้าสู่ภาวะหมดประจำเดือนนะคะรังไข่ก็จะหยุดทำงานนะคะแล้วก็ผลิตฮอร์โมนเพศอย่างเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนนะคะทำให้มีอาการร้อนวูบวาบนะคะอารมณ์แปรปรวนและก็มีเหงื่อออกในตอนกลางคืนนะคะผลวิจัยพบว่าการรับประทานอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองเนี่ยสามารถที่จะลดอาการร้อนวูบวาบได้ถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็อาจจะช่วยบรรเทาอาการในระยะเริ่มต้นของวัยหมดประจำเดือนได้นะคะหกค่ะต้านมะเร็งบางชนิดค่ะซึ่งเต้าหู้เนี่ยมีส่วนช่วยยับยั้งการลุกลามนะคะแล้วก็ป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมซ้ำนะคะโดยผู้หญิงที่รับประทานเต้าหู้เป็นประจำอาจจะมีโอกาสที่มะเร็งเต้านมเนี่ยน้อยเกิดน้อยกว่าผู้หญิงที่ไม่กินเต้าหู้นะคะถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะเจ็ดนะคะป้องกันโรคกระดูกพรุนนะคะแล้วก็แปดก็คือเสริมการทำงานของสมองนะคะโดยการรับประทานเต้าหู้นะคะอาจจะช่วยบำรุงสมองนะคะพัฒนาในเรื่องของความจำและอาจจะช่วยลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมได้ด้วยนะคะและเก้าค่ะสุดท้ายเลยก็คือการป้องกันโลหิตจางนะคะการรับประทานอาหารที่ทำจากถั่วเหลืองอย่างเต้าหู้นั้นนะคะก็จะช่วยเสริมในเรื่องของธาตุเหล็กนะคะเนื่องจากว่าธาตุเหล็กสูงก็จะช่วยป้องกันภาวะโลหิตจางได้นั่นเองค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งและกลับมากับช่วงต่อไปของรายการค่ะ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินกรมประชาสัมพันธ์ ณ วัดบางเขียด ตำบลบางเขียด อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมทบทุนบูรณปฏิสังขรณ์อุโบสถ และทำนุบำรุงศาสนสถานภายในวัด ชื่อบัญชี หน่วยงานสวัสดิการสาขา ศูนย์ประชาสัมพันธ์เขต หก สงขลา ธนาคารกรุงไทยจำกัด สาขาถนนเพชรเกษมหาดใหญ่ เลขที่บัญชี เก้า หนึ่ง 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 สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง
ค่ะกลับมากับช่วงต่อไปของรายการนะคะคุณผู้ชมสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมจังหวัดสงขลาเนี่ยถือว่าคึกคักมากๆนะคะเพราะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายนะคะสำหรับการแข่งขัน King Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นะคะที่จังหวัดสงขลาค่ะได้เป็นเจ้าภาพนะคะโดยในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชมวันที่ ห้าถึงหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้มีอีเวนท์ที่เอาใจแฟนบอลชาวใต้ค่ะก็คือมีการเพิ่มจุดจำหน่ายบัตรนะคะแล้วก็มีการช็อปของที่ระลึกนะคะพร้อมลุ้นรับบัตรเข้าชม King Cup ฟรีด้วยนะคะรวมถึงการจำหน่ายของที่ระลึกสำคัญสำคัญอย่างเช่นเสื้อยืดเสื้อโปโลนะคะหมวกถุงผ้าแก้วน้ำที่มีสัญลักษณ์ของ King Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นะคะที่ลานโปรโมชั่นชั้นสองหน้าร้านซูเปอร์สปอร์ตนะคะณศูนย์การค้า Central Festival หาดใหญ่นะคะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนเข้าชมการแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน King Cup ครั้งที่ ห้าสิบ นะคะถ้วยที่มีความสำคัญรวมถึงมีความเก่าแก่มากๆถ้วยหนึ่งของเอเชียเลยนะคะคุณผู้ชมแน่นอนค่ะว่านักเตะทีมชาติไทยเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดสงขลาเรียบร้อยแล้วนะคะนำโดยกัปตันทีมเจ้าเจชนาธิปสงกสินนะคะกองกลางสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะคะซึ่งการเลือกเจ้าเจให้มารับหน้าที่กัปตันทีมในครั้งนี้เนี่ยมาดามแป้งนะคะก็นายกสมาคมก็เคยกล่าวนะคะว่าสำหรับตำแหน่งกัปตันทีมชาติไทยในการแข่งขันคิงคัพครั้งนี้เนี่ยทางมาซาทาดะอิชิอิค่ะได้ให้มาดามแป้งเป็นคนเลือกกัปตันเองนะคะซึ่งมาดามแป้งก็ได้ขอเลือกเจชนาธิปสงกสินนะคะซึ่งเจก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีความอาวุโสที่สุดนะคะแล้วก็ยังมีประสบการณ์ได้รับความเคารพจากรุ่นน้องในทีมทุกคนนะแล้วก็ฝากแฟนบอลนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยในการลุยศึกคิงคัพครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นการแข่งขันครั้งสำคัญนะคะแล้วก็ได้ไปแข่งขันที่ภาคใต้เป็นครั้งแรกในรอบสิบกว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบ นะคะทุกนัดก็จะแข่งขันที่เดียวเลยค่ะคุณผู้ชมก็คือสนามกีฬาตินสุรานนท์จังหวัดสงขลานะคะแล้วก็มีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทีมชาติซีเรียก็จะพบกับทาจิกิสถานนะคะ แล้วก็เวลา สองทุ่มนะคะ ทีมชาติไทยเจ้าภาพก็จะพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์นะคะ ผู้ชนะก็จะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศค่ะผู้ชมในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ส่วนผู้แพ้ก็จะไปแข่งขันกันในนัดชิงที่สามนะคะ ในวันเดียวกันนั่นเองนะคะ โดยมีกำหนดว่าในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยก็จะเป็นการชิงที่สามนะคะ แล้วก็เวลา สองทุ่มนะคะ ในช่วงหัวค่ำเนี่ยก็จะเป็นรอบชิงชนะเลิศนะคะ โดยทุกนัดนะคะ ที่ทีมชาติไทยลงแข่งก็จะมีการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทางไทยรัฐทีวีนะคะ แล้วก็ Facebook Page แล้วก็ YouTube Channel ช้างศึก Official นะคะ สำหรับแฟนบอลนะคะที่ยังไม่มีบัตรตอนนี้นะคะ สามารถซื้อได้ที่ Thai Ticket Major นะคะ ณ จุดจำหน่ายบัตร Thai Ticket Major สิบเอ็ด สาขา หรือว่าจะเป็นจุดต่างๆในจังหวัดสงขลานะคะ คุณผู้ชมจุดที่หนึ่งก็คือลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะคะ Central Festival หาดใหญ่นะคะ จุดที่สองก็คือสำนักงานนะคะ สนามกีฬาตินสุรานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ จุดที่สามก็คือโรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลานะคะ คุณผู้ชมจุดที่สี่ก็คือบริษัทมาสเตอร์พีซแอนด์โคเชจำกัดนะ สำหรับราคาบัตรค่ะ คุณผู้ชมเห็นว่าโซน หกร้อย บาทเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะคะ คุณผู้ชมไม่เหลือแล้วนะคะ หน้าที่เหลือก็จะมีโซน E นะคะ ห้าร้อย บาทค่ะ คุณผู้ชมโซน เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม สามร้อย บาทนะคะ แล้วก็โซน เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะคะ สามร้อย บาท บัตรหนึ่งใบค่ะคุณผู้ชมก็สามารถชมได้หนึ่งวันเต็มๆนะคะ สามารถเข้าชมการแข่งขันได้ทั้งสองแมตช์เลย หมายความว่าถ้าคุณผู้ชมได้บัตรของวันที่ สิบเอ็ด คุณผู้ชมสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที แล้วก็ชมคู่ สองทุ่มได้ด้วยนะคะ โดยในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะไปปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของนักเตะทีมชาติไทยนะคะ นั่นก็คือเจ้าอาร์มสุภชัยใจเด็ดนะคะ แล้วก็แบงค์สุพนัทเหมือนตานะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ครับก็ รู้สึกดีใจครับที่ที่ได้มาแข่งที่สงขลาแล้วก็แน่นอนด้วยที่ยิ่งยิ่งเป็นที่ประเทศไทยด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ยิ่งดีใจครับที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนบอลชาวไทยทุกๆคนครับตอนนี้สภาพทีมก็กำลังคุยกันเรื่องแท็กติกอยู่อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนเข้าใจแท็กติกของโค้ชครับผมจริงๆเราเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ดูคลิปของฟิลิปปินส์มากนักครับเราโฟกัสเอ่อที่ทีมของเราก่อนครับตอนนี้ครับ
ครับก็ดีใจครับได้กลับมาเล่นที่ภาคใต้แล้วก็เป็นเป็นบ้านของผมด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ดีใจที่ที่ได้มีโอกาสมาเล่นที่นี่แล้วก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ก็น่ารักเหมือนเดิมครับแล้วก็เราแล้วก็เราเป็นคนที่นี่ด้วยแล้วก็ก็ดีใจดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมามาเล่นที่นี่ต่อหน้าแฟนบอลชาวใต้ทุกคนครับ
ก็แน่นอนครับนักฟุตบอลทุกคนสตาฟทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ เอ่อมาเพื่อที่จะ คว้าแชมป์ในในรายการนี้ให้ได้อยู่แล้วครับผม
แน่นอนครับถ้วยถ้วยใบนี้เราไม่ได้ไม่ได้แชมป์มาหลายปีเราก็พยายามที่จะทำงานหนักไม่ใช่แค่นักกีฬาอย่างเดียวอะไรเงี้ยรวมถึงสตาฟโค้ชด้วยแล้วก็ ทั้งทีมของเราอะไรเงี้ยพยายามพยายามที่ที่จะดูแลนักเตะให้ดีที่สุดแล้วก็เพื่อที่จะสมบูรณ์ที่สุดทุกคนก็พร้อมที่จะ ทำงานหนักเพื่อที่จะ ทำได้ตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้และและแล้วก็ จะพยายามทำให้ได้ ให้สำเร็จครับผม ก็ก็ก็อยากให้อยากให้แฟนบอลนะครับ พูดเหมือนทุกครั้งที่ที่ที่เวลาไม่ว่าจะไปแข่งที่ไหนอะไรเงี้ยก็อยากให้เข้ามาเชียร์พวกเราในสนามเยอะๆเพราะว่าพวกเราก็ต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนอะไรเงี้ยก็ เสียงเชียร์จากทุกคนก็จะทำให้ให้นักกีฬาทุกคนมีแรงมากขึ้นทั้ง จากเดิมที่มีอยู่แล้วก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยก็อยากให้เข้ามาชมมาเชียร์กันในสนามเยอะๆ ก็อยากอยากให้เข้ามามาเชียร์พวกเรากันเยอะๆครับแล้วก็ เข้ามาให้กำลังใจพวกเรากันเยอะๆเพราะพวกเราก็ต้องการเสียงเชียร์จากทุกคนแล้วก็เชื่อว่าพี่น้องชาวใต้ก็รักในกีฬาฟุตบอลครับแล้วก็คลั่งไคล้ในกีฬาฟุตบอลก็คิดว่าน่าจะมาเต็มสนามครับ
ค่ะกลับมากับช่วงสุดท้ายของรายการในวันนี้นะคะ เรื่องเล่าในต่างแดนวันนี้นะคะ จะยังพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศโบลิเวียนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมทะเลสาบแห่งหนึ่งค่ะที่มีชื่อเสียงมากๆนะคะ ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมีชื่อว่าโคโรราดาค่ะคุณผู้ชมซึ่งเป็นทะเลสาบสีแดงนะคะ เป็นทะเลสาบที่กว้างใหญ่สวยงามตระการตามากๆเลย ก่อนหน้านี้ดิฉันเคยเล่าถึงทะเลเกลือของที่นี่ค่ะคุณผู้ชมที่ชื่อว่าซาลาเดยูอูนีนะคะ ซึ่งเขาขนานนามว่าเป็นกระจกของโลกนะคะ ซึ่งทะเลเกลือที่เป็นกระจกของโลกเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าทึ่งที่สุดของโบลิเวียนะคะ แล้วก็ทะเลสาบสีแดงนี้ก็อยู่ใกล้กันเลยค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ใกล้ธรรมดานะคะคุณผู้ชมแต่ว่าอยู่ติดกันเลยนะคะคุณผู้ชมน้ำในทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยมีความลึกเพียงแค่ หนึ่งเมตรเท่านั้นนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนจากสีน้ำเงินเข้มเป็นสีแดงเข้มอย่างงดงามนะคะมีตำนานแล้วก็ความเชื่อค่ะเล่ากันว่าทะเลสาบสีแดงแห่งนี้นะคะก็คือเลือดของเทพเจ้าค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะสีแดงของทะเลสาบนั้นไม่ได้เกิดจากอาถรรพ์หรืออะไรใดๆเลยนะคะแต่ว่าเกิดจากตะกอนสีแดงแล้วก็สาหร่ายที่อยู่ในน้ำนะคะเกิดจากธรรมชาติแท้ๆเลยค่ะคุณผู้ชม สำหรับลากูน่าโคโลราดานะคะก็จะตั้งอยู่ใกล้ชายแดนชิลีนะคะแล้วก็มีพื้นที่กว่า หกพัน เฮกตาร์นะคะมีเกาะบอแรกสีขาวประปรายอยู่ทั่วทะเลสาบนะคะซึ่งก็จะตัดกับสีของน้ำพอดีเลยค่ะคุณผู้ชมสวยงามมากๆนะคะซึ่งสีสันต่างๆของทะเลสาบค่ะเมื่อผสมผสานกับท้องฟ้าสีฟ้าใสแล้วก็เทือกเขาแอนดีสที่ปกคลุมไปด้วยหิมะในระยะไกลๆเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาพที่ช่างภาพทั่วโลกเนี่ยหลงไหลค่ะแล้วก็ปรารถนาที่จะมาเก็บภาพกันมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะจุดเด่นที่น่าสนใจของลากูน่าโคโรราดาเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องของวิวทิวทัศน์ที่งดงามเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมแต่จุดเด่นก็คือการมาชมฝูงนกฟลามิงโกที่อาศัยอยู่ที่นี่นั่นเองค่ะซึ่งนกฟลามิงโกนะคะก็จะมีสามสายพันธุ์นะคะที่อาศัยอยู่ที่นี่นะจากทั้งหมดหกสายพันธุ์ทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะถามว่านกฟลามิงโกคืออะไรล่ะเราเคยเห็นนกฟลามิงโกกันที่ไหนบ้างนะคะก็คือนกที่เกิดมาพร้อมกับขนสีขาวแล้วก็สีเทาค่ะคุณผู้ชมซึ่งขนของพวกมันนั้นจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะคะเกิดขึ้นตามธรรมชาติค่ะซึ่งเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า แคนทาแซนทีนค่ะก็คือมาจากอาหารที่เจ้านกเหล่านี้กินเข้าไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือพวกสาหร่ายสีแดงนะที่ทำให้เกิดสีแดงแล้วก็สีชมพูในทะเลสาบนี้นั่นเองนะคะคุณผู้ชมซึ่งทะเลสาบเนี่ย พอมีสาหร่ายสีแดงใช่ไหมคะนกฟลามิงโก้ไปกินก็จะทำให้ขนเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะเนื่องจากว่าแพลงก์ตอนจำนวนมากในทะเลสาบนะคะเขาบอกว่านกฟลามิงโก้สายพันธุ์หายากอย่างสายพันธุ์เจมส์เนี่ยคุณผู้ชมพบมากที่สุดที่นี่นะซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากๆเลยนะคะเพราะว่านกฟลามิงโก้สายพันธุ์เจมส์นั้นเคยสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่จนกระทั่งวันหนึ่งก็คือมีการค้นพบนกฟลามิงโก้สายพันธุ์เล็กๆนี้อีกครั้งค่ะคุณผู้ชมในปี หนึ่งเก้าห้าหก นะคะคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วก็น่าแปลกใจมากๆเลยนะคะแม้ว่าจะมีนกฟลามิงโก้สายพันธุ์นี้อยู่มากมายนะคะแต่ว่าสายพันธุ์เจมส์เนี่ยเขาก็ยังไม่ถือว่าปลอดภัยนะคะเขาก็ยังถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ใกล้สูญพันธุ์อยู่เหมือนเดิมแล้วก็ยังจัดอยู่ในประเภทของกลุ่มสัตว์ใกล้สูญพันธุ์นะคะแล้วก็สายพันธุ์หลักที่จะพบที่นี่นะคะก็คือสายพันธุ์ชิลีค่ะแล้วก็สายพันธุ์แอนเดียนนะคะส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมนกฟลามิงโก้นะคะคุณผู้ชมก็คือสามารถมาชมได้ในช่วงฤดูร้อนนะก็จะเห็นนกเนี่ยอยู่มากมายเต็มทะเลสาบสีแดงเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าถามว่าหากคุณพลาดท่านะคะอยากจะไปชมทะเลเกลือที่มันแข็งเนี่ยที่ว่าเป็นกระจกของโลกเนี่ยเพื่อที่จะไปดู ทะเลสาบข้างๆเนี่ยไปได้ไหมไปได้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมก็จะเห็นนกฟลามิงโก้เหมือนกันนะคะแต่ว่านกฟลามิงโก้ที่เจอที่นี่เนี่ยก็จะไม่ใช่นกฟลามิงโก้ที่แข็งแรงนะคะแต่ว่าจะเป็นนกฟลามิงโก้ที่เขาไม่มีแรงจะอพยพหนีจากความหนาวเย็นของที่โบลิเวียนั่นเองนะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นก็เลือกดีๆนะคะว่าจะไปหน้าหนาวหรือจะไปหน้าร้อนนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าความสวยงามของที่นี่เนี่ยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมในทุกฤดูอย่างแน่นอนค่ะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมใครยังไม่มีบัตร Kings Cup นะคะคุณผู้ชมสามารถไปตามหาได้นะคะที่ Thai Ticket Major หรือใครจะไปรอลุ้นหน้างานก็ได้นะคะคุณผู้ชมวันที่สิบ สิบเอ็ด นะคะแล้วก็วันที่ สิบสี่ นะคะไปเชียร์ทีมชาติไทยของเราให้เต็มสนามตินสุรานนท์กันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหมดเวลาสำหรับรายการในวันนี้แล้วนะคะดิฉันและทีมงานก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ